สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านด้วยครับพี่น้องนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับพาพี่พี่น้องเบิ่ง ราคางัวในตลาดครับ เสาร์วันเสาร์นะครับสำหรับผู้ ชมงัวงามนะครับหรือกำลังหางัวไปเลี้ยงนะครับอย่าพลาดชมคลิปนี้นะครับตลาดหนองแก อำเภอเมืองจังหวัด ร้อยเอ็ดครับพี่น้องเสาร์วันเสาร์ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้อยากจะ งัวไปเลี้ยง จังใดก็ เข้ามารับชมคลิปก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจจังน้อยครับพี่น้องหรือหลายท่านบอกว่าบ่ค่อยเห็นคลิปลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานกดติดตามกดกระดิ่งไว้ครับพี่น้องนะครับคลิปใหม่ๆจะได้เบิ่ง มีคลิปใหม่ก็เตือนเข้ามาครับพี่น้อง นะครับบ่ว่าระยะห่างครับพี่น้องนะครับเดี๋ยวไปเบิ่งแม่ที่แรกนะครับเอานะครับหน่อยตกถังสีมาให้เบิ่งครับพี่น้องนะครับจูงมาทางพี่นะพ่อ เอาออกมาโชว์ให้พี่น้องถือแดดจังน้อยนะพ่ออยู่หันมันได้ห่มนะครับให้ใส่แดดเอาเห็นสีชัดๆเลยครับพี่น้อง เป็นงัวแม่สาวด้วยครับพี่น้อง นะครับ ลูกพ่อใดล่ะครับ ลูกช็อกโกแลตนะครับผม UN 417/1นะครับผม จักเดือนนะครับผม7 เดือนครับพี่น้องนี่แหละครับพี่น้อง ผลงานของวิไลฟาร์มนะครับผมเจ้าช็อกโกแลตนะครับไห่สีสำหรับผู้มักสีจัดๆมักงัวแดงอย่าผาดใส่พอนี่ไว้เลยก็ได้นะครับอยากปรับสี นะครับส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไหร่ครับพ่อ135บวกนะครับผม เอาเดี๋ยวฟังราคาน้ำพอจังหน่อยนะครับเปิดได้ไปไหนครับ เท่าไหร่ครับ200,000กับอีก20,000เนาะ นะครับ อยู่อำเภอไหนครับงัว อยู่จัตุครับพี่น้องนะครับแม่นี่220,000เบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
093
093
549
509
549
549
9350
9350นะครับผมเอามาตัวเดียวบ่มานี่ เอามาตัวเดียวครับพี่น้องแม่สาวลูก ช็อกโกแลต UN 417ครับพี่น้อง นะครับสีดีนะครับผู้มักสีโค้งสร้างเนื้อหนังหนังหนาสายใหญ่เพชรเขาก็งามครับพี่น้องนะครับผม ชีดลางก็ดีนะครับเอาคอขา ขาหลังนะครับเอาตัวที่แหลกผ่านไปขอบคุณหลายครับพ่อ นะครับเอาเบิ้งอีกแม่หนึ่งครับพี่น้องตัวนี้เป็น แม่สาวหรือเคยมีลูกไหมแล้วไอ้
แม่สาวครับ
แม่สาวนะครับทับไปครับผม
ครับแล้วครับผม
เดือนกว่าๆนะครับว่าได้ตรวจได้เนาะ แม่สาวทับเรียบร้อยกับพอได้อยู่ครับ
ไอSK ครับ SK 31
KF31
K31
KF31 นะครับผม เอาทับได้เดือนกว่าๆมีใบมีหลอดอยู่ไหนเนาะ
มีครับผมมีครับผม
มีใบมีหลอดเปิดไว้หลายไปไหนครับ
เปิดไว้13ครับ
เปิดไว้130,000นะครับผมส่วนสูงหลายไปไหนครับ 150บวกด้วยครับพี่น้องตัวนี้แม่สาวเบอร์โทรนะครับอ้าย
062ครับ
062
358
358
2997
2997นะครับผมเอาขอบคุณหลายครับผม
ครับผม
เอา
สวัสดีครับ ผมเอกวลิตทองสมบูรณ์นะครับ จากร้านสาบูรณ์คลังเกษตรครับ เอเย่นโคแมกจังหวัดมหาสารคามร้อยเอ็ดกาฬสินธุ์นะครับ กินง่ายใช้ดีทวีกำไรนะครับโคแมกใครสนใจจะเป็นตัวแทนจำหน่าย สามารถติดต่อได้ที่ร้านสาบูรณ์คลังเกษตร หรือว่าเบอร์ 0927893599 โคแมกนะครับ สูตรไม่มียูเรียทั้ง 2 สูตร ขอบคุณครับ
ครับเดี๋ยวเบิ้ง แม่ขาวนะครับผมขาวโบดแม่แยกลูกบ่ครับผม
ไอ้แม่ท้อง 8 เดือนกว่าแล้วครับ
แม่ ท้อง8 เดือนกว่าครับพี่น้องผู้ใด
ท้องที่ไว้096ครับ
อยากได้เจ้า CY096 ในท้องเนาะ
ครับ
ลูกพอ CY096 อยู่ในท้องแม่นี่150เลยเด้อครับพี่น้องลูกตัวที่ใดในท้องเพิ่นครับ
ตัวที่สองครับ
ลูกตัวที่2ลูกกระทบสีขาวโบดครับพี่น้อง
กำหนดคลอด 28 เดือนกว่าครับเดือน
ประกันท้องจักเดือนแล้วครับ 8 เดือนกว่า
20 สิงหาเดือนหน้าครับ
คลอด20 สิงหาเดือนหน้าเปิดไว้หลายปานใดครับแม่นี่
เปิดไป65ครับ
65,000โอ้พ่อเอาครับพี่น้องแล้วก็ท้อง CY006 ผมบอกเลยว่าน้ำเชื่อ CY ตอนนี้นะครับผมผู้ใดมีก็ แห่กันผสมไว้นะครับผมเพราะว่าให้ผลงานเด็ดแห้งครับพี่น้องลูกออกมาก็เป็นราคา
ใบมีหลอดครับ
CY096 มีใบมีหลอดครบด้วยครับพี่น้องผสมวันที่10พ่อย่อ64นะครับอันนี้เจ้า CY096 นะครับใบหลอดครบฝากเบอร์จังน้อยนะครับ
096ครับ
096
862
862
7947ครับ
7947งัวอยู่อำเภอใดก็ครับ
อยู่อำเภอไซมูลยโสครับ
สายมูลยโสธรครับพี่น้องเอานะครับมักแม่นี่65ได้ท้อง8 เดือนครับพี่น้องเอาโทรมาก่อนได้ก่อนได้เนาะนะครับผมขันว่าได้ขายในตลาดผู้เบิ้งคลิปย้อนหลังกะลองติดต่อเพิ่นเบิ้งนะครับขอบคุณหลายครับผม ราคานี่ยังเป็นราคาต่อด้วยครับพี่น้องนะครับผม ราคายังต่อรองกันได้อีกนะสวัสดีครับ ได้ยังมาเนาะมื้อนี้นะครับ
มันทั้งสองครับ
ม่านทั้งสองนะครับสำหรับผู้หา งัวทองครับพี่น้องแม่สาวทองจะเดือนครับตัวแดง
ตัวนี้2 เดือนครับตรวจแล้ว
สองแดงตัวแดงนี่ตรวจแล้ว2 เดือนนะครับ
ตัวขาว4 เดือนครับ
ก็พอไหน
กาลิดครับ
กาเลตเค68นะพี่น้องแม่นี่135บวกถึง140ลำยาวลูกผสมบรามันหูสั่นครับพี่น้องตัวนี้ประกันท้องให้ นะครับตัวที่2นี่นะครับ
ตัวนี้กับCY133ครับ
CY133 จักเดือนครับในท้อง
4 เดือนครับ
4 เดือนตรวจแล้วเนาะ
ครับตรวจแล้ว
เอาแม่นี่ก็100เกือบ145ครับพี่น้องนะครับส่วนสูง สำหรับผู้สนใจตัวนี้เป็น ขาวโบดด้วยครับพี่น้องขาวโบดเปิดร้านไปได้ครับแม่แดง
แม่แดงเปิดที่หาครับ
45ตัวขาวเลยครับ
ตัวขาว46,500ครับ
ตัวขาว46,500นะครับเบอร์โทรไอ้นะครับ
098ครับ
098
631
631
5213ครับ
5213เอาราคานี่ต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง นะครับอยากได้แม่ท้องเพิ่นตรวจอัลตราซาวด์ให้เรียบร้อย นะครับเอาตัวขาวกับหนาลึกดีนะครับผมเอาล่านุ่มก็ลงแล้วตัวแดงกับเพิ่นกับตัวให้ทั้งสองแล้ว68กับ CY133 นะครับผมในท้องเพิ่น ขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยวเบิ้ง ที่เด็ดอยู่สวัสดีครับ เอามาเบิ้งแม่สาวนะครับผมลูกสาวพอได้ครับตัวนี้
ตันครับ
ลูกฮุสตันนะครับเจ้าเดือนแล้วน้อง
14 เดือนครับ
14 เดือนนะครับเบิ้งข้างผิดนะครับผม เดี๋ยวเพิ่นดึงออกมาโชว์จังหน่อยนะครับ14 เดือนนะครับผมส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไรครับ
140 141
140 ถึง 141นะครับผมอันนี้แม่สาว พี่น้องคอหลังงามดีนะครับองศาขานะครับขาหลังก็ดีนะครับชีดกระชับดีนะครับ งัวอยู่อำเภอใดครับน้อง
เกษตรวิสัยครับ
อันนี้ครับ
เกษตรวิสัยครับ
เกษตรวิสัยนะครับผมฟังราคาเปิดแม่นี่นะครับ
202,000
202,000ลูกฮุสตัน999นะครับผม ของน้องแดงครับพี่น้องผลงานเจ้าฮุสตันนะครับ สนใจอยากได้น้ำเพิ่นไปเลี้ยงก็ทักทายเพิ่นมาได้นะครับผม เอาเดี๋ยวเบิ่งฟังทางพี่จังหน่อยนะพี่น้องนะครับให้ เห็นสีเพิ่นชัดๆนะครับผมเนื้อหนังโครงสร้างดีนะครับ งัวงามทางเกษตรวิสัยนะครับเอาเขามานะครับให้พี่น้องเขาได้ชมในตลาดมื้อนี้นะครับ ฝากเบอร์โทรในน้องหามีพี่น้องเข้ามักนำ
093
093
191
191
3313ครับ 13
3313นะครับเนาะนะครับผมมีตำหนิหมดเลยเนาะครับเนาะ
ครับผม
เอาสำหรับผู้สนใจครับพี่น้องผลงานเจ้าฮุสตันนะครับ อันนี้ก็ครับ
มาแล้ว
แต่งเล็บให้เรียบร้อยครับพี่น้องนะครับผมแต่งเล็บให้เรียบร้อย ผู้ใดอยากได้ไปตีเอฟเป็นแม่บอกแม่พันธุ์ก็ทักน้องเพิ่นมาได้ครับพี่น้องราคานี่เป็นราคาห้องยังต่อรองได้นะครับผม200,000กับอีก20,000นาะครับเนาะ เอาขอบคุณหลายๆครับผม220,000งามครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ้ง เอาแม่แดงของไผ่เนาะครับนี่เจ้าบาทแล้วครับไอ้
52ครับ
52ของเจ้าเดือน
7 เดือนครับบอกกันพริกแดงครับ
7 เดือนกับ พริกแดง SK 581นะครับผม140หาดวะอ๋อเอาเลยครับผมขอบคุณครับ นะครับตัวนี้ทองที่ใดเนาะ
ท้องที่สองครับ
ทองที่2เนาะSK 581ประกันทองตรวจเรียบร้อยเนาะ
ประกันท้องครับเอาไปตรวจ
ตรวจทองเรียบร้อยเท่าไหร่ก็ครับราคาเปิดแม่นี่
ได้52
นะครับเปิดไว้50,000กับอีก2,000นะครับตัวคู่กันเลย ตัวคู่กันเลยครับ
62ครับ
ตัวนี้62ทองเจ้าเดือนครับตัวนี้
ใกล้คลอดแล้วครับ
จะคลอดแล้วเป็นโค้มโตหรือหลอด
ผมสูง
โค้มโตลูกที่ใดในท้องครับ
ลูกที่สอง
ลูกที่2นะครับพี่น้องอ่ะเดี๋ยวพา เบิ่งทางขายเพิ่นจักน้อยครับพี่น้องตัวนี้ใหญ่หนาดีนะครับตัวนี้นมลงแล้วจะคลอดแล้วครับพี่น้อง เบิ่งนะครับนมไข่แล้ว จะคลอดแล้วครับพี่น้อง อันนี้งัวงามทางอำเภอกุดชุ่มนะครับเนาะ มาจากกุดชุ่มเลยเนาะ
แม่นครับ
เบอร์โทรนะครับผม
082ครับ
082
55
55
66
66
768
768นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้ งัวทอง2แม่ด้วยครับพี่น้องสำหรับผู้ เอาหาไปเอาตัวทองไปเลี้ยงนะครับพี่น้องนะครับบ่ได้ทาโดนนะครับ อันนี้แม่สาวหัวโลนเจ้าบาทแล้วครับอ้ายแม่สาว85ลูกสาวพอได ลูกปีศาจแดงเจ้าเดือนแล้วครับอายุเพิ่น1 ปีกับอีก8 เดือนส่วนสูงอยู่ร้อยเท่าไดครับ 138บวกด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ลูกพริกแดง นะครับ PZ 130นะครับผมเปิดไว้85หน่อยเนาะ
ครับต่อรองได้ครับ
เอาเบอร์โทรไอ้เบอร์ใดก็ครับ
083ครับ
083
416
416
6816
6816อยู่อำเภอ
ธวัชบุรีครับ
ทวัดบุรีนะครับผมขอบคุณหลายๆครับอำเภอทวัดบุรีนะครับประกันบ่มีตำหนิหน่อยเนาะ อันนี้แม่สาวนะครับผมพริกแดง ปีศาจแดงนะครับ PZ 130 นะครับแม่สาว
ว่าขับหัวปูนว่าให้ลูกงามๆตัวนี้
เอาเจ้าบาทเนาะครับนี่แม่สาว
โอ้บ่แพงเด้
เท่าไหร่
40เปิด40
40,000
แม่นท้องแล้วพร้อมเลยครับประกันท้องให้พร้อม
แม่สาวอันนี้ประกันท้องบ่
ครับประกันให้พร้อม
ท้องพอใดในท้องพ่อ
ปีศาจแดงครับมีใบมีหลอด
ปีศาจแดงมีใบมีหลอดนะครับ
ครับผม ผ่านแล้วครับ
ตรวจท้องเลยเนาะ
ครับผมผ่านล้านเปอร์เซ็นต์
ผ่านล้านเปอร์เซ็นต์นะครับเอาใบหลอดครบ
4 เดือน 5 เดือนเข้ามาแล้วเด้หัวแม่นี่
เอาผสมกุมภา65เนาะ
ครับครับครับ
16กุมภา65แม่สาวท้องแรก นะครับ140หอดว่าพ่อส่วนสูงอ่ะ140หอดอยู่เนาะหอดอยู่นะครับผมตัวนี้แม่สาวท้องแรกเด้อครับพี่น้องเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
เปิดบ่แพงไหมเปิด40นึงดิ
40,000เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดครับ
เบอร์โทร เดี๋ยวจำมันเปิดเปลี่ยนเบอร์ไป <laughs>
082 แม่นบ่
โอ้
นี่เบอร์ใด
เอาโอเค082
082 801 2729 นะครับผม
ครับ โทรมาดูครับ
ขอบคุณหลายๆครับพ่ออันนี้ แม่สาวนะครับผม ท้องแรกนะครับ อันนี้น่าจะเป็นแม่ลูกนะครับนี่ครับพี่น้องเดี๋ยวเบิ้ง แม่ลูกบ่ครับพ่อ หลายไปไหนเนาะครับพ่อแม่ลูก101,000แม่ทับอีกไหมพ่อ แม่ทับ2 เดือนใช่พ่อได้ไหม KF31 ลูกสาวพ่อได้ครับนี่31คือกันนะครับผมเอาให้ลูกดีเพิ่นก็ใส่ พ่อเก่าครับพี่น้อง ลูกที่เด่นในท้องพ่อ3เนาะอันนี้น้ำแม่นี่2นะครับลูกสาว KF31 ครับพี่น้องนะครับ <laughs> ลูกสาว KF31 เปิดไว้แสนกับอีก10,000นะพ่อเนาะ เบอร์โทรพ่อเบอร์ใดก็ครับ 080 40 77597นะครับผมอยู่อำเภอไหนเนาะครับ อำเภอเมืองนะครับผม101ครับพี่น้องนะครับอ้าว ลูก31แม่ ทับ31ได้2 เดือนเนาะ ประกันได้ไปแม่ เอาบ้านได้ตรวจเนาะอ้าวสมมุติมาก็ให้เพิ่นตรวจก็ได้ครับผมคันอยากได้แบบประกันทองแม่ขอบคุณหลายครับผม เอา แม่ลูกของไผเนาะครับผูกอยู่นี่ มาเห็น เดี๋ยวไอ้ <laughs> เอา แม่สาวหัวโล้นนะครับ ขายแล้วบ่พ่อแม่นี่ อ๋อกำลังต่อกันนะครับ คู่นี้หลายไปไหนพ่อ 70,000 คู่นี้70,000ครับพี่น้อง นะครับของคุณพ่อเพิ่นนะครับ70,000 บาท ครับแม่ทับอีกไปพ่อ
แม่เพิ่นก็ว่าทับไว้แล้วครับ
ทับไว้แล้วเนาะ
แต่ว่าจักบ่ทันได้ตรวจ
นะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดเนาะครับ
089
089
274
274
7874
7874 นะครับผม
ครับมาอยู่จตุครับ
อยู่จัตุคู่นี้เปิดไว้70,000เนาะ แม่ลูกเป็นลูกหลอดของลูกคุ้มโตครับ
ลูกหลอดครับ
ลูกหลอดนะครับพ่อใดครับเพิ่นว่า
ของอหย่างอะ โนเบิลนี่หยังวะเพิ่นว่า
โนเบิล นะครับโนเบิลบ่ครับ
ได้ยังไง YZ นี่หยังเนาะไปมีอยู่ผมบ่จัก
ทศพลบ่ครับ
บ่แม่นทศพล
ไม่ทศพลนี่นะโรเบิร์ต โรเบิร์ต211บ่ครับ โรเบิร์ตนะครับผมน่าจะเป็นโรเบิร์ตล่ะพี่น้องนะท่านพ่อเพิ่นว่า โรเบิร์ตนะครับผมคู่นี้70,000นะครับผม เอานะครับขอบคุณหลายๆครับพ่อ
ครับผม
อันนี้ครูแม่ลูกจักบาทแล้วครับแม่ลูก คุณพ่อจักบาทแล้วครับคุณพ่อแม่ลูก
14ครับ
เอาเปิดไว้140,000นะครับผม ลูกสาวพ่อไดล่ะครับนี่ ลูกสติงเล่201จักเดือนแล้วครับ มีใบมีหลอดอยู่เนาะ ลูกที่ไหนครับ145บวกเกือบ150นะครับผมใบหลอดมีครบด้วยครับพี่น้องเปิดไว้แล้วไปไหนครับ
เปิด14ครับ
14นะครับผมอันนี้สติงเล่201นะครับอันนี้ใบหลอดครบด้วยครับพี่น้องฝากเบอร์จังน้อยนะครับผม
ที่สองนี่ไปครับ 092
092
555
555
9432
9432ขอบคุณหลายๆครับผม
ครับ
อันนี้ครูแม่ลูกด้วยครับพี่น้องนะครับแม่ทับอีกไปเพิ่นว่า ว่าได้ทับเนาะเอาลูกโตดีครับพี่น้องสติงเล201นะครับผม งามอยู่ครับพี่น้องคู่นี้ผู้สนใจก็ทักเพิ่นมาได้งัวอยู่อำเภอใดครับ
อำเภอยางศรีสุราษฎร์ครับ
ย่างศรีสุราษฎร์มหาสารคามด้วยครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผม นะครับ กำลังตกลงราคาเดี๋ยวไปเบิ้ง นะครับแม่สาว หัวโล้นนะครับผมจักบาทแล้วครับไอ้แม่สาว
ราคาห้อง52ครับ
50,000กับอีก 2,000เนาะครับเนาะ
ครับผม
50,000กับอีก 2,000นะครับ เอาราคานี้ยังต่อรองได้เนาะไอ้เนาะ
ครับต่อรองเลยครับ
ต่อรองได้นะครับผม50,000กับอีก 2,000
ครับผม
แม่สาว ประมาณจักเดือนครับ
ประมาณปี6 เดือนครับ
ปีกับอีก6 เดือนนะครับเอาสำหรับผู้ สนใจเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ครับ
065
065
247
247
2688
2688นะครับผมขอบคุณหลายๆครับผม นี่แม่สาวครับพี่น้องนะครับ จักบาทละพ่อแม่นี่ 48,000ทับไปพ่อ เป็นแม่สาวเนาะแม่สาวพ่อไหนทับ 48,000นะครับผมส่วนสูงอยู่150นะครับเป็นออกลูกกระทบ นะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดเนาะครับ 088 686 4758นะครับผมเอามาตัวเดียวพ่อมานี่ ตัวเดียวนะครับเอาขอบคุณในไลน์ครับผม อันนี้แม่สาว ครับสำหรับ ขาผู้สนใจ แม่ลูกเล่ของผู้ใดเนาะของพ่อบ่พ่อหลายไปไหนพ่อ56นะครับผมลูกนะครับสวัสดีครับได้ตัวครับมานี่
บ่ว่าซื้อเด้
ว่า
เอางัวมาอั่นส่งให้เจ้า
อ๋อครับครับ เอานะครับผม อันนี้แม่ลูกชาโลเล่ลูกตัวผู้นะครับผมลูกที่สองบ่พ่อ ลูกแรกนะครับผมแม่145ได้ลำยาว นะครับเบอร์โทรพ่อเบอร์ใดเนาะพ่อ
086
086
234
234
5190 9
5190เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อ นะครับครูแม่ลูกชาโลเล่ด้วยครับพี่น้อง นะครับราคาอีกรอบนึงได้พ่อจักบาทก่อน
56,000
56,000นะครับผม นะครับโดนๆพ่อเทียชาโลเล่ครับพี่น้องในตลาดช่วงนี้เล่ขั้นมาสายเล่จะเบิดกว่านะครับส่วนมาก แม่สาวจักบาทเนาะอ้าย 33,500เอาฮอดขวบไปครับนี่ เอาจะเข้าขวบปีพอดีนะครับผมเอามาจากตัวก็มานี่ เอาตัวนี้ก็แม่นบ่ตัวนี้จักบาทนี่
ตัวนี้45,000นี่เห็นหัวหน้า
เอาตัวนี้45,000อันตัวนั้นเด้
ตัวนี้47,000
47,000เอาเบอร์โทรกันนะครับผม
เอาเลยบ่ เอาเนี่ย 08
ครับ
547
547
573
573
14
14เอาคันแม่ตั้งแดงคุณเด้บัดนี้
โอ้ยของผู้ใดเนาะของพ่อใหญ่ไม้นี่
โอ้บ่แมนโอ้บ่แมนคนละทีม3ตัว
คนใส่นี่หัวหน้าตัวนี้
เอานะครับผมอันนี้มาจากสามารถเนาะ ง่วงงามห้อยมี
เออ
เอา ห้อยมีห้อยผู้ลำผู้รวยนะครับผู้ห่างผู้มีนะครับห้อยมี
33,500
เอาต่อเอาเนาะนะครับเป็นแม่สาวเอามาต่อราคากันเอาเด้อพี่น้องกันมากอย่างไรน้ำเพิ่นเอา3ตัว นะครับค่าเฉลี่ยอยู่130บวกทุกตัวเนาะส่วนสูง130บวกทุกตัว เอาขอบคุณหลายๆครับผม เดี๋ยว มันคือหุ่มหลายๆแถมมานี่ได้ยังมาน้องมานี่ สวัสดีครับเบิดแล้วบ่
ไอ้ในของลูกมาสองตัวเหลือตัวหนึ่งครับ
บ่ ตัวไหนตัวนี้บ่ หลายไปไหนแม่สาว 47,000นะครับผมแม่สาว47ส่วนสูง135บวกเกือบ140นะครับผม เอาประมาณปีต้นๆเนาะ เบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อบัดนี้
081
081
928
928
1933ครับ
1933นะครับขอบคุณหลายๆครับอันนี้งัวมาแต่ทางโพนทรายครับพี่น้อง นะครับ เอา ต่อกันมัน <laughs> เอาอันนี้แม่สาวจะมาไล่แม่สาว ไล่ไปเลยครับ อันนี้แม่สาวนะครับผมของไอ้เพิ่นทับมาไปครับ นะครับราคาเท่าไหร่ก็ครับ
เอามีสองคันเด้อครับจอดที่หน้าท่าทางด้านกล้วยลุงน่ะ
50,000 กว่านะครับผมนี่แม่สาว
เจ้าของรถทะเบียน 6086 กรุงเทพมหานครน่ะ
นะครับ ตัวคู่แม่ลูกนี่แหละครับผม แม่ลูก 85นะครับผมลูกสาว
แล้วก็อีกคันหนึ่งครับ
พ่อได้
สติงเล่
สติงเล่201นะครับลูกแรกเลยเนาะ
8431 กาฬสินธุ์ เอามีมัดหญ้าทั้งด้านหน้ารถอ่ะ
เอานะครับคู่แม่ลูก 85,000เอานะครับแม่ทับไป
เอามีหญ้าทั้งรถนั่นเด้อ เอาได้ยินประกาศแล้วไปขยับรถครับ
ว่าได้ทับเนาะ 85 พ่อเอาครับพี่น้องลูก
ไปขยับรถจะเข้าเลยเด้อ
สีดีโตดี นะครับผมแม่ใหญ่ทางในพุ่นเลยครับ
แม่ใหญ่90,000ครับ
แม่ใหญ่นี่90,000นะครับติดท้องเจ้าเดือนแล้วครับประกันท้อง
6 เดือนกว่า
6 เดือนกว่านะครับผมพอได้ครับในท้อง
ซูเปอร์แมนครับ
ซุปเปอร์แมนนะครับเอาเบอร์โทรเบอร์ใดก็ครับ
8431 กาฬสินธุ์ครับจอดอยู่หน้าทางทางด้านกล้วยลงน่ะ
08 098
แล้วก็ 6086
9572 881 นะครับผมตัวนี้ท้องที่ใดก่อนนี่
เอาสองคันนี้ได้พอได้ยินประกาศแล้วก็
ท้องที่ 3ครับพี่น้องขอบคุณหลายๆครับผมอันนี้ท้องที่3สำหรับผู้
ไปขยับรถจะเข้าเลยเด้อ พี่น้องคนดีออกมาเนาะครับ
สนใจนะครับผม
ไปเคลื่อนให้คนจะเข้า
เบิ่งแม่สาวตัวนี้
เวลาจอดก็ต้องเบิ้งครับ
แล้วเราบ่ครับขายแล้วบ่
เวลาประกาศได้ยินแล้วก็ต้องไปเคลื่อน
<laughs> ไล่ไปเลยล่ะครับ เปิดไป160,000ท้องพ่อไหน
ครับเสาสิมานะครับเด้อครับพี่น้องผู้ใดซื้อวันพ่อ
ท้องซุปเปอร์เอ็กจักเดือนแล้วครับในท้อง 5 เดือนกว่านะครับเพิ่นเป็นลูกพ่อไหน
หรือว่าสิเอาเพิ่มอีกเพราะว่าวันพ่อต้นมากนี่เข้ามาเลยครับ
โตเพิ่นเอง ลูกสาว KF31 จด
งัวควายสิลังเข้ามาหลายครับช่วงนี้
F แล้วเนาะ ได้ไป F มาบ่
ในห่างคือกันเอาให้ได้พ่อกันทุกคนครับ
ส่งจดแล้วนะครับผมลูก KF31
เที่ยวนี้
ท้องกับซุปเปอร์เอ็ก
เอาพ่อครับเที่ยวหน้าเอามาไหมครับคนซื้อกันทุกคน
นะครับส่วนสูงอยู่ เกือบ 150ครับพี่น้องนะครับเกือบ
คู่หมัน
150ครับส่วนสูง
ครับ ครับตัวหน้าเป็นไง
แม่นี่นะครับ ลูก31 นะครับผม
ในห่างท่านใส่แก้วท่านเนี่ยครับกำลังเข้ามาซื้อ
ร้อย ตี 150หอดอยู่แน่นอนหอด 150 อยู่นะครับสำหรับผู้
พี่น้องบอกเขามาเพิ่นก็บ่ได้ซื้อ
สนใจรับประกันท้องนะพี่น้องเพิ่นตรวจท้องให้เรียบร้อย นะครับ ฉีดกระชับดีสาขาก็ดีตัวนี้คันได้แม่ทองเพิ่นห้องไว้160,000นะครับผมสำหรับผู้ สนใจก็ เดี๋ยวถามเบอร์โทรเพิ่นให้นะครับเดี๋ยวเพิ่นคุย โทรศัพท์สักครู่นะครับผม เบอร์โทรก็น่าจะเป็นทีมงานเบอร์เดียวกันครับพี่น้องนะครับเบอร์เดียวกันครับ คู่แม่ลูกนะครับผม80,000นะครับ85,000นะครับ ผู้ใดสนใจก็โทรมาได้ครับพี่น้องนะครับ เบอร์ใดก็ครับติดต่อเบอร์โทรใช่ล่ะทีมงานเพิ่น เดี๋ยวเพิ่น เอาอันนี้เพิ่นเบิ่ง ไหลอยู่นะครับผม โอ้ยผ่านไปนะครับสาวน้อยนะครับ F1 นะครับพี่น้องเพิ่นส่งจดอยู่ <laughs> เอาไปพ่อ <laughs> เอาติดทองเราไหมเอาไปพ่อ <laughs> <laughs> ขอกเต็ม เอาย้ำเอาบอกเบอร์นะครับน้องหามีผู้สนใจ 098 631 1137ด้วยครับพี่น้องนะครับอันนี้ ผู้สนใจ F1 นะครับผม เดี๋ยวไปเบิ้งอีกตัวหนึ่งครับพี่น้อง ที่เด็ดแม่สาว นะครับหัวโล้น เดี๋ยวรอ เจ้าของเพิ่น
ที่จะข้างก็ได้ในลูกเลยขายยับโคมเลย
<laughs> เอาไหนมาพ่อมานี่ใส่ละของพ่อ เดี๋ยวไปเบิ้งคู่แม่ลูกของพ่อเพิ่นนะครับเอามาคู่เดียวป่ะพ่อมานี่
สามตัวครับเนี่ย
เอาคู่นี่หลายไปละพ่อคู่นี่
ห้อง79ครับ
ห้อง 70,000กับอีก 9,000ด้วยครับพี่น้อง นะครับลูกสาวพ่อไหนล่ะพ่อ
โอ้ของแท้อยู่ดิ ของแท้อยู่ดิ
เอาลูก SK 520 นะครับเอาลูก
6เดือนแล้วครับ
SK 520อายุจักเดือนก่อน
6 เดือน
6 เดือนแม่ทับอีกไหมพ่อ
ยังครับ
วันได้ทับเนาะแม่140บวกนะครับผมลูก SK 520พันธุกรรมบ้านเฮ็ดเขาเด้อพี่น้องลูกสาวเพิ่น นะครับเปิดร้านไปแล้วพ่อคู่นี่
79,000ครับ
70,000กับอีก 9,000นะครับ โอ้โทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้อง79แม่ลูกลูก520ครับพี่น้อง
สาวบีนั่นแยกลูก
เอาเขาบี้แยกลูกนะครับผม
ลูกตัวผู้
ลูกตัวผู้แยกไปหลายไปได้ครับผมแม่นี่
ห้อง41ครับ
41ทับไปแบบไอ้ในพองเพิ่นนี่
บ่ครับ
บ่ได้ทับเนาะ
ลูกมันได้4 เดือนกว่า
ลูกตัวที่ใดแยกไป
ลูกตัวที่3
ตัวที่3นะครับผมเหลือแม่อยู่41เอาไปผสมเอาเด้อครับพี่น้อง145อยู่ครับส่วนสูงแม่นี่นะครับเบอร์โทรคุณพ่อเบอร์ใดเนาะครับ
088ครับ
088
318
318
2792ครับ
2792นะครับเอา
ในพอในตำบลดูวัดสามารถครับ
พอดูในตำบลดูอาจสามารถเนาะพ่อเนาะหนึ่งคู่แม่ลูกนะครับครับแม่แยกลูก นะครับปิดคลิปง่วงงามจังหน่อยครับพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งง่วงงามนะครับ เอาแม่หัวโลน เอาแม่หัวโลนของไผ่นอกครับนี่ ใจละเจ้าของเพิ่น เจ้าของเพิ่นมาให้นะครับนั่น <laughs> ไอ้น่ะเจ้าของเพิ่นหมวกไอ้ไรไอ้ไปทางวีนะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งนะครับ แม่สาวนะครับ ลูกสาวพอได้แล้วครับไอ้นี่ นะครับอันนี้ เอาแม่สาวนะครับผม ลูกพ่อได้ไอ้ ลูก31ติดทองไม่ได้
บ่กับ15 เดือน
งัวอายุ15 เดือนลูก KF31 ครับพี่น้อง ป๊าดไรมันพี่น้องนะครับ อกไงไรกว้างนะครับผมเป็นงัวแม่สาวอายุ13 เดือนนี่น้อย เอา15 เดือนนะครับส่วนสูงร้อยเท่าไรครับ146ถึง147นะครับผมเปิดร้านไปไหนครับแม่นี่ เปิดไว้160,000ด้วยครับพี่น้องนะครับตัวนี้ลูก KF31 นะครับ เอาไก่จะพ่ออายุผสมแล้วหนอกต่างๆใหญ่ๆนะครับผม เอา งัวเพิ่นเชื่องดีนะครับชีดกระชับงามๆครับพี่น้อง ขาหลังก็ดีนะครับผม ยืนสง่านะครับผม เอา100,000กับอีก60,000ครับพี่น้อง มักพันธุกรรมดีก็ต้องนะครับผมลงทุนจักหน่อยครับพี่น้องได้แมงที่ไปยืนเป็นแม่บอกแม่พันธุ์นะครับไปจองน้ำเชื่อนอกแยกเพศมาใส่หน่อยเนาะนะครับผมเอาน้ำเชื่อนอกแยกเพศนะครับผมเอาพอดีนี้มาใส่ปรับ ดับร่องครับผมเลือดลอยอายนะครับพี่น้องหายลูกออกมานะครับโค้งสร้างใหญ่ สายลูกกระทบบ้านเฮ้านะครับเรื่อง ใหญ่นะครับเติมเนื้อได้จาก31แล้วพี่น้องเบื้องช่วงไล่กับตะหนอกนะครับผม โค้งสร้างดีครับพี่น้อง ไว้ใจได้นะครับผมเรื่องสีเรื่องกระดูกคอขา นะครับผม เอางามนะครับผม เอาเบอร์โทรนะครับไอ้บาทที่นี่
085ครับ
085 963
0168
อันนี้ครับ
0168
0168ครับพี่น้องนะครับผมมือนี้เพิ่นเอามา1ตัวนะครับเนาะ แม่สาวงามๆขอบคุณหลายครับไอ้นะครับผม นะครับเนี่ยมีพันธุกรรมดีเข้ามาโชว์ให้พี่ให้น้องเฮาได้ นะครับได้ชมได้เบิ่งน้ำกันนะครับ สำหรับผู้งบประมาณถึงเบือนไปถึงกับมาแบ่งน้ำเพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องอยากให้ได้ ของดีไปเลี้ยงเป็นแม่บอกแม่พันธุ์สำหรับผู้หาเลี้ยงแม่บอกต้นน้ำนะครับผมขอบคุณหลายครับผม นะครับ อันนี้คือราคาต้นน้ำด้วยครับพี่น้องนะครับ ขั้นตีราคาเนื้อก็ สิว่ามันราคาสูงโพดนะครับแต่ว่าผมมองว่าขั้นหาแม่บอกแม่พันธุ์ ก็อยากให้พี่ให้น้องได้ของดีไปเลี้ยงนะครับผม ได้ไปเฮ็ดแม่บอกแม่พันธุ์เลี้ยงกันยาวๆเอาลูกเอาเต้าเอาผลงานของเพิ่นนะครับ เอานะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามนะครับบรรยากาศในตลาดหนองแกเสาร์วันที่ 23 นะครับ กรกฎาคม 2565 นะครับจากลาพี่น้องไปซ้ำนี้แล้วครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กำลังใจด้วยพี่น้องนัดหนามีกำลังใจพี่น้องติดตามดีนะครับผมก็มีกำลังใจมากนะครับผม สำหรับคนเห็นคลิปก็มีเพียงนะครับผมกำลังใจแรงเชียร์คอมเมนต์จากพี่น้องเพราะเป็นกำลังใจนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จากลาพี่น้องไปสำนีแล้วครับผมสวัสดีครับ